ตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่แก่ จนตายเนี่ย เรามีแต่อยากอยากอยาก อยากโดยไม่สาเหตุอยากตอนเด็กก็อยากอย่างหนึ่งตอนโตก็อยากอย่างตอนแก่ก็อยากมีแต่อยาก มีแต่อยากอยากหมดเลย อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากโน่น โดยไม่รู้เหตุ ตายก็ยังสั่งเสียกันอีก ถ้าไม่มีหลักธรรมไม่มีคำสอนเนี่ย โยมเกิดมาเพื่อลงนรกอย่างเดียวเลย มีนรกเป็นที่ไปรองรับหมด แล้วในนรกเนี่ยคนมากกว่าในโลกละนับไม่ถ้วน เพียงแต่เรามองไม่เห็น แต่อย่างที่เคยบอกไว้ตอนต้น เรามองไม่เห็นอากาศแล้วมองมองมองไม่เห็นความคิดของคน ตับไตไส้พุงของเราถ้าไม่ผ่าเราก็ไม่เห็น แต่มันมี แต่ละคนมีความคิดแต่เรามองไม่เห็น ฉะนั้นเป็นคำแนะนำ ถ้ารักตัวกลัวบาป ก็ให้ทำตามคำสอน ตามธรรมคำสอนที่ทรงตรัสรู้ กว่าจะได้พระธรรมแต่ละธรรมขันธ์เนี่ยสองยี่สิบอสงไขยกำไรแสนกับ ไม่มีหน่วยนับเลย ว่าความนานนี่นานขนาดไหนไม่มีหน่วยนับ เรามีพระพุทธเจ้ามาแล้วยี่สิบแปดพระพุทธองค์ นับไม่ถ้วน เราเกิดตายเกิดตายแตกดับกันนับไม่ถ้วน ถ้าเราไม่เจอหลักธรรมเราจะถูกเหวี่ยงออกเลยเนี่ยในโลกนี้ก็มี เยอะแยะไปหมดแต่ละลัทธิแต่ละศาสนาที่เขาเรียกกัน ก็ขอให้โยมพยายามตรองตามนะไม่มีการบังคับ ธรรมะพระพุทธเจ้านี่ให้ฟรีๆไม่มีการคิดเงินเด็ดขาดพันเตมีอยากอยากทำหน้าที่นี้เพื่อต้องการให้หลักธรรมคำสอนพระเจ้าอยู่ได้สืบต่อพุทธศาสนาอยู่จนทั่วลูกทั่วหลานของเรา บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอยุติ รายการสนทนาธรรมสนทนาธรรมไว้เพียงแต่เท่านี้เจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะ ท่านผู้ฟังคะท่านคงได้รับความรู้จากท่านพันเตญาณพลโพธินะคะ ท่านได้อธิบายเกี่ยวกับว่าพระพุทธเจ้านะคะหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนี้ได้ตรัสรู้อะไร นะคะ เราไม่เอาที่อื่นที่เขาว่านะคะไม่เอาแล้วนะคะ ความรู้นี้ในช่างก็แสวงหาเกือบยี่สิบปีนะคะสเปะสปะไปก็ก็ไม่มีโอกาสนะคะ ท่านผู้ฟังมีโอกาสดีนะคะและเป็นผู้โชคดีนะคะที่พันเตได้มาอธิบาย ให้ทราบถึงรายละเอียดนะคะเมื่อทราบแล้วอย่าหยุดแค่นี้นะคะศึกษาในรายละเอียดต่อไปอีกนะคะเพราะคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นยากและคัมภีระ นะคะหยุดไม่ได้นะคะเราจะต้องรู้ให้มากกว่านี้เพื่อจะทำไมนะคะ เพื่อที่จะหนีอบายภูมินะคะ ใช่ไหมคะ เราคงจะหนีไปด้วยกันนะคะเราไม่ไปนะคะอบายภูมินะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ เ, เวลาเราหมดลงแล้วนะคะท่านผู้ฟังนะคะขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมกรวดน้ำอัปปมัญญาค่ะ
ปุญญาสิทานิกตสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกาสัตวะทั้งสามสิบเอ็ดภูมิไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วและจงเป็นพลวปัจจัยให้ทุกท่านถึงซึ่งวีสติอริยมรรคะวีสติสามัญญภระเอกนิพพานะโดยเฉียบพลันในปัจจุบันกาลชาตินี้เทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง